วิธีดูรถชน EP ที่ 3 แบบฉบับที่เขา ใช้กันมาอย่างยาวนาน วันนี้เสแบงค์จะพามาดูด้านท้าย ของรถกระบะ ด้านท้ายของรถกระบะง่ายๆเลย อันดับแรกว่ามันเคยโดนซูนมาหรือเปล่า ซูนท้ายมาหรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อน มีใครอยู่ไหม <laughs> นี่ ด้านหลังรถกระบะ ดูง่ายๆ เม็ดอาร์คมันยังอยู่หรือเปล่า เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเม็ดอาร์ค มันยังอยู่ครบหรือเปล่า รู ยังเป็นรูเดิมไหม ดูสองข้างนะ ไม่ใช่ดูข้างเดียวน็อตเนิตยังเหมือนเดิมหรือเปล่า ยังเป็นน็อตมาจากโรงงานหรือเปล่า พอปิดฝาท้ายไปสังเกตง่ายๆ มันเข้าล็อกมันไหม มันพอดีไหม ไม่ใช่ว่าเนี่ยตะเข็บ โบเลย นิ้วสอดไปทะลุยันข้อแขน มันก็ไม่ใช่ดูทั้งสองข้าง เนี่ยคือ ก็สวยๆนะเม็ดอาร์คตะเข็บตรงนี้ก็ดูได้ มันยังมีหรือเปล่า ไม่ใช่ว่ามันหายไปหรือเป็นรอยเชื่อมแทนหรืออะไรแทน ก็การตามใช้งานเล็กๆ น้อยๆสำหรับด้านท้าย ประมาณนี้นะครับผมทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็ เป็นข้อมูลเบื้องต้นสำหรับท่านใดที่ไปดูรถไปออกรถมือสอง มันก็เป็นข้อมูลที่สามารถท่านไปเลือกซื้อรถได้ มีความรู้ดีกว่าท่านไม่รู้อะไรเลย ในการไปซื้อรถมือสอง ก็สุดท้ายนี้ก็ฝากไว้นะครับสำหรับใครที่มีความรู้แล้วก็ไม่เป็นไรครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีความรู้ก็อาจจะเอาความรู้ที่ผมบอกไปเอาไปใช้ได้ แล้วท่านใดที่มีข้อมูลการดูรถแบบไหน หรืออย่างไรวิธีอื่นก็เอามาแชร์กันคอมเมนต์มาแชร์กันได้ แล้วสุดท้ายผมก็ฝากไว้หน่อยอยากให้เสแบงค์ทำคลิปเกี่ยวกับดูรถแบบไหนยี่ห้อไหนอะไรยังไงประเภทไหน ทักกันเข้ามาบอกได้เลย สำหรับวันนี้สุดท้ายแล้วก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการซื้อรถ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ